สวัสดีค่ะพบกับดิฉันฟ้าใสปล้องเกิดในชั่วโมงพลิกชีวิตกับรายการฮวงจุ้ยพลิกชีวิตค่ะพบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลาเที่ยงถึงบ่ายโมงนะคะทางช่อง New Vision แห่งนี้โดยคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมทุกรายการของช่อง New Vision ของเราได้ทางระบบจานดาวเทียม PSI ช่อง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ และทางระบบอินเทอร์เน็ตค่ะ ดับเบิลยู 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 ดอท newvisionchanneltv ค่ะคุณผู้ชมคะในการจัดบ้านหรือว่าการที่จะสร้างบ้านนั้นนะคะถ้าเราสร้างบ้านไว้แล้วเนี่ยก็เป็นจริงอยู่ว่าถ้าทิศไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่หันบ้านไม่ได้คือมันก็เป็นเรื่องยากที่จะหันบ้านแต่สำหรับใครหลายๆคนที่คิดกำลังจะสร้างบ้านอยู่แต่ไม่รู้ว่าควรจะหันหน้าบ้านไปทิศทางไหนดีวันนี้ค่ะอาจารย์โชคดีแซ่เฮียบจะมาบอกคุณว่าทิศไหนอยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยทิศไหนอยู่แล้วร่มเย็นค่ะเราไปพบกับอาจารย์โชคดีกันค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะตามที่เกริ่นไว้เลยค่ะอาจารย์ว่าทิศไหนคะสำหรับคนที่เอาไม่สร้างยังไม่สร้างบ้านหรือว่ากำลังคิดจะสร้างบ้านคิดจะมีธุรกิจ
อยากไปฟังมา
ทิศไหนเป็นทิศที่ดีที่สุดในการสร้างบ้านคะอาจารย์
ถ้าถามว่าทิศที่ดีที่สุดก็คืออาจารย์ถือว่าทุกทิศดีหมดเลย
ค่ะ
นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยการสร้างบ้านแต่ละคือแต่ละช่วงคือไม่เหมือนกันเวลาเราจะซื้อบ้านอาจารย์แนะนำนะครับว่าถ้าบางคนดูไม่เป็น
ค่ะ
ช่วงนี้เป็นช่วงที่มันเป็นช่วงที่คาบเกี่ยวกันอยู่
ค่ะ
คาบเกี่ยวกันยังไงคาบเกี่ยวกันตรงที่ว่าช่วงหน้าหนาวลมหนาวยังมาอยู่นะยังปลายปลายลมหนาวเพราะว่าทางเหนือนี่อากาศเย็นก็ยังเกิดอยู่นะครับถ้าบางคนไปซื้อบ้านช่วงนี้ก็อาจจะได้ทิศเหนือหรือทิศตะวันออก
อืม ค่ะ
เป็นลมที่เย็นๆมาใครๆก็ชอบมันเหมือนลมแอร์แต่เป็นลมธรรมชาติแต่ถ้าถามว่าถ้าเลยกว่านี้เป็นต้นไปอย่างเช่นเข้าเดือนมีนาหรือเข้าเมษาเมื่อไหร่เนี่ยลมใต้มาละ
ค่ะ
โดยปกตินะครับลมใต้เนี่ยในหนึ่งปีนะครับจะมาถึงสิบเดือนแต่ปีนี้มาช้า
อืม อืม อืม
เนื่องจากอะไรเนื่องจากธรรมชาติ
อ๋อถ้ามาช้าแล้วจะอยู่นานด้วยไหมคะอาจารย์
คือมาช้าก็ไม่เกินเดือนหรือสองเดือนเท่านั้นเองอย่าตกใจคือจริงๆแล้วเนี่ยลมตัวนี้จะเป็นตัวบ่งบอกอะไรได้หลายๆอย่างนะครับอย่างเช่นการสร้างบ้านช่วงนี้เนี่ยถ้าอาจารย์บอกถ้าจะไปซื้อบ้านช่างใจนิดนึงถ้าไปซื้อนะอาจารย์ขอให้เป็นหลังประมาณวันที่สิบห้าหลังมีนา
อืม ค่ะ ค่ะ
นะคือจะชัดเจนมากคือบางคนนี่จะไปซื้อบ้านช่วงนี้ช่วงนี้ปั๊บคือบังบังเอิญว่าลมหนาวยังมาอยู่พอลมหนาวมาเราเอาเลย
ค่ะ
ทิศเหนือหรือทิศตะวันออกช่วงนี้จะมีลมมาจากหน้าบ้าน
อืม
ส่วนถ้าทางทิศใต้เนี่ยช่วงนี้อาจจะมาบ้างหรือว่าไม่ค่อยมาหรืออาจจะมาเบา
ค่ะ
อาจารย์อยากจะให้ชัดเจนนี่คือประมาณหลังวันที่สิบห้าเพราะปีนี้ลมทางใต้จะมาช้า
ค่ะ อืม
นะครับบางปีเนี่ยวันที่สิบมกราก็มาแล้วบางครั้งประมาณสิ้นเดือนมกราก็มาแล้วแต่ละปีมาไม่เหมือนกันนะครับนี่ถามว่าเป็นเพราะอะไรนะครับถามว่าทำไมมันเกี่ยวข้องอะไรกับทิศทางของลม
ค่ะ
บ้านไหนลมเข้าดี ความหมายของอาจารย์คือเข้าหน้าบ้านนะไม่ใช่เข้า
เข้าหน้าบ้านเข้าออกหลังบ้านค่ะ
ด้านหลังบ้าน ถูกต้องหลักเนี่ยต้องเข้าหน้าบ้านถามว่าทำไมหลักของอาจารย์ต้องเกิดจากหน้าบ้านเราลองมาสังเกตดูส่วนใหญ่นะครับว่าประตูบ้านเนี่ยหน้าบ้านจะสองบาน
ค่ะ ค่ะ
ด้านหลังเหลือหนึ่ง
ใช่ใช่
ถูกไหมแต่บางคนว่าไปเอาข้างหน้าหนึ่งปัดหนึ่งหนึ่งหนึ่งประตูด้านหลังเป็นสองประตู
ค่ะ
ถามว่าถ้าข้างหน้าคุณกินเล็กแล้วก็ข้างหลังใหญ่
อืม
ถามว่าเหลือไหม
ก็เหมือนกับได้มาเข้ามาเข้ามาน้อยรายได้มีเข้ามาน้อยแต่ว่ารายจ่ายเนี่ยออกเยอะเพราะว่าทางออกมันเยอะใหญ่กว่า
ใช่ ถูกต้องถูกต้อง ใช่ คือจริงๆแล้วเนี่ยการแก้ในฮวงจุ้ยตรงนี้ถามว่ายากไหมอาจารย์บอกไม่ได้ยากเย็นเลยบางคนกลัวบางคนกลัวที่จะเชิญไปดูจะต้องรื้อต้องทุบอาจารย์บอกเลยนะครับว่าการรื้อการทุบก็คือเหมือนกับว่าคนตีโจทย์ไม่แตก
ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
นะครับการทำสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรทุกอย่างอย่างเช่นอาจารย์ยกตัวอย่างนะครับว่าประตูบ้านเนี่ยหลักของอาจารย์คือต้องเปิดเข้า
ค่ะ ค่ะ
แต่บางคนบอกอาจารย์แล้วเปิดออกจะทำไงถ้าคนไม่รู้ก็คือรื้อไง
ก็เปลี่ยนประตูเลยเปลี่ยนเป็นลูกบิดจากออกเป็นเข้า
ใช่แต่วิธีทำทำยังไงล่ะบางคนบอกอาจารย์เข้าใจง่ายๆคือเอาถอดประตูออกแล้วก็รื้อวงกบออกแล้วสลับกันอาจารย์บอกไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นนะ
อืม ค่ะ
ถ้าเข้าใจนะประตูเนี่ยเราถอดออกแต่วงกบไม่ต้องรื้อแค่เราติด ติดขอบให้มันหนาขึ้นอย่างเช่นเวลาเราเปิดออกเปิดออกเนี่ยบานเนี่ยบานเล็กเนี่ยมันจะอยู่ข้างนอกส่วนอันใหญ่มันจะอยู่ข้างในแต่ก็เราติดอันใหญ่ก็คืออยู่ข้างนอกอันเล็กก็อยู่ข้างในก็เท่ากับประตูเปิดเข้าได้ละ
ค่ะ ค่ะ อืม
คือบางคนต้องไปรื้อไง
ค่ะ
ซึ่งไปรื้อบางทีคนบอกโอ้อาจารย์อยู่เหมือนเดิมแล้วดีละ แล้วบางคนบอกอาจารย์แล้วถ้าโดยหลักเนี่ยถ้าเปิดเข้าอาจารย์ให้เต็มร้อยเลยนะแต่ถ้าสไลด์ล่ะอาจารย์ถ้าสไลด์อาจารย์แนะนำนะครับว่าได้ห้าสิบห้าสิบ
อืม เอาแล้วยังมีมีหลายที่เหมือนกันค่ะอาจารย์ที่เขาเป็นประตูทั้งมีทั้งเปิดทั้งเข้าเหมือนมีสองบานบานหนึ่งเปิดเข้าบานหนึ่งเปิดออก
จริงๆแล้วมันเปิดออกได้ทั้งคู่แล้วเปิดเข้าได้ทั้งคู่แหละคือจริงๆว่าบางทีเราล็อกเนี่ยคำว่าล็อกนี่คือไม่ใช่ตัวนิ่งนะ
อืม ค่ะ
คำว่าตัวนิ่งคือเคลื่อนไหวไม่ได้
อืมก็คือจะล็อกจะไม่ล็อกก็คือเปิดไม่ได้
อ่า ถูกต้องคือคำว่าตัวนิ่งก็คืออย่างเช่นเราประตูเปิดเข้า
ค่ะ
ถ้าเราทำเอาแบบง่ายนะก็คือไปพื้นบริเวณหน้าบ้านให้สูงกว่าพื้นตัวบ้านไอ้นี้เราได้หนึ่งบวกละ
ค่ะ พื้นหน้าบ้านก่อนเข้าบ้านสูงกว่าตัวบ้าน
ถูกต้องก็คือเหมือนกับระเบียงบ้านถ้าบ้านไหนก็แล้วแต่ยกตัวอย่างอย่างเช่นฟุตบาทถนน
ค่ะ
สูงกว่าตัวบ้านเราไอ้นี้คุณได้เงินนะ ไอ้นี้คือข้อดีข้อหนึ่ง
อ๋อ นึกว่าอยู่ต่ำกว่าถนนแล้วจะดูจะไม่ดี
คือต่ำกว่าถนนต่ำประมาณเท่าไหร่อย่างเช่นต่ำประมาณสักสิบเซนยี่สิบเซนสามสิบเซนก็ถือว่ายังเป็นบวก
ค่ะ
เพราะอะไรเพราะเวลาซับเข้า ลงมาเป็นก้อนเลยอยู่หน้าบ้าน
อืม หลายคนอาจจะสงสัยว่าทำไมอาจารย์ต้องพูดเรื่องลมก็คืออาอาจจะเปรียบเทียบได้ว่าลมคือตัวทรัพย์สินที่จะเข้าบ้านเราเขาจะสงสัยว่าเอ๊ะเรื่องเงินจะรวยทำไมต้องไปคุยเรื่องลม
ถูกต้อง ถูกต้องครับ
ก็คืออาจารย์เปรียบเทียบอยู่ว่าเหมือนกับบ้านเราเป็นตัวรับทรัพย์ตัวเก็บทรัพย์แล้วก็ลมคือตัวทรัพย์ที่จะเข้ามาถ้าประตูบ้านข้างหน้าเล็กข้างหลังใหญ่ก็เท่ากับว่าคุณรับทรัพย์มาน้อยแต่จ่ายออกเยอะแต่ถ้าหน้าบ้านคุณประตูใหญ่แล้วเปิดเข้าบ้านก็เหมือนกับเป็นการให้ทรัพย์เข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องครับ ใช่
แล้วหลังบ้านประตูเล็กก็คือจะมีรายจ่ายออกน้อยนั่นเองนะคะ
ถูกต้องครับ
ค่ะแล้วอาจารย์คะถ้าสมมติอย่างที่อาจารย์เคยแนะนำแก้ให้หลายบ้านแล้วที่ตัวใส่ตัวอย่างก็คือถ้า
ครับ
ระยะทางของบ้านก็มีส่วนเกี่ยวด้วยใช่ไหมคะ
ครับ ส่วนเกี่ยวข้องมากบางคนบอกอาจารย์บ้านที่ลึกกับไม่ลึกต่างกันอย่างไรบ้าง
ค่ะ
อาจารย์บอกต่างกันคนละเรื่องกันเลยสมมติว่าถ้าบ้านลึกก็เหมือนกับคนที่ยาวกับคนที่ไม่สูงมากนะสูงประมาณสักสองเมตรกับอีกคนหนึ่งสูงประมาณสักเมตรห้าสิบต่างกันห้าสิบเซนแล้วทรัพย์เข้าเนี่ยคนละเรื่องกันเลย
ค่ะ อืม
เปรียบเสมือนกับเวลาเราเปิดประตูเข้ากับประตูออกหรือสไลด์มีข้อแตกต่างกันเยอะมากอาจารย์จะเรียนให้ทราบนะครับว่าเวลาประตูเปิดเข้ายังไงก็มีทรัพย์เข้าแต่คุณเก็บทรัพย์อยู่ไหมนั่นคืออีกประเด็นหนึ่งบางคนบอกอาจารย์ที่อาจารย์แนะนำถูกหมดเลยแต่ปัญหาคือเก็บทรัพย์ไม่อยู่
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าทิศอะไรที่เก็บทรัพย์ไม่อยู่หนึ่งคือทิศใต้ สองคือทิศตะวันตก
อืม
ถามว่าทำไมเก็บทรัพย์ไม่อยู่คือรายได้เข้าเยอะมาก
อืมเก็บทรัพย์ไม่อยู่ ค่ะ
แล้วทิศใต้กับทิศตะวันตกนิสัยจะนี่จะว่านิสัยดีก็ดีจะว่าไม่ดีก็ไม่เชิงคือเป็นคนที่ใจใหญ่ใช้เงินเต็มที่ไง
อืม คือไปออกสังสรรค์กับเพื่อนทีส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนจ่าย
เต็มที่เลยถามว่าทำไมเพราะเขาได้ง่ายไงเขาได้ง่ายจ่ายง่ายไงอาจารย์ถึงถามว่าถ้ามีสองสามีภรรยาอาจารย์ถามว่าคุณกับสามีใครจะใช้จ่ายมากกว่ากันเขาก็จะตอบว่าสามีบางทีก็เป็นตัวฉันเอง
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าเป็นเพราะอะไรคุณวันเนี้ยเหมือนกับอาจารย์ยกตัวอย่างคร่าวๆนะครับว่าสมมติว่าวันหนึ่งคุณได้วันละ สองพัน บาท วันนี้ก็ได้เราก็ต้องใช้หรือไม่ใช้คุณก็ได้ละ
อืม ค่ะ
สองพัน พรุ่งนี้คุณก็ได้อีกอ่ะมะรืนก็ได้อีกคือได้ทุกวันไง
ค่ะ อืม
แต่นี้มีการเปลี่ยนแปลงเนี่ยในการที่จะใช้เงินน้อยลงเนี่ยหรือเห็นชัดว่าเงินไม่สะพัดก็คือคุณไปเปลี่ยนทิศของบ้านไงคำว่าเปลี่ยนทิศของบ้านเปลี่ยนยังไงย้ายไปอยู่อีกหลังหนึ่งไง
อืม อ๋อ
นี่คือความแตกต่างเลยอาจารย์ถึงเรียนให้ทราบนะครับว่าคนเราเนี่ยที่เริ่มมีเริ่มตั้งตัวอะไรได้เนี่ยเกิดจากส่วนใหญ่นะครับ
ค่ะ
แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เกิดจากบ้านเช่าทั้งนั้นเลย
ต้องตัวได้อ๋อ
อยู่บ้านเช่ามาก่อน อยู่บ้านเช่ามาก่อนอยู่บ้านนี้แล้วเฮงแล้วรวยมากเลยนะแล้วก็มีกำลังที่ไปซื้อบ้าน
ค่ะ
บังเอิญบางคนไปถูกถูกต้องไงตรงที่ว่าบ้านเก่าได้ทิศใต้แล้วไปซื้อบ้านใหม่เป็นทิศใต้เขาเรียกว่ารวยต่อเนื่อง
อืม
แต่ถ้าบังเอิญว่าเราได้ทิศใต้แล้วไปอยู่ทางทิศเหนือหรือทิศตะวันออก เงินที่เราเคยใช้จ่ายเนี่ยมันไม่เหมือนเดิมละเราก็จะไปโทษดวง
อืม ค่ะ
โทษกรรมโทษเวรกรรมโทษสารพัดอย่างเลยแต่เราย้อนกลับไปดูซิว่าสมัยก่อนเราอยู่บ้านนี้เป็นแบบไหน
ค่ะ
แล้วทำไมบ้านใหม่ทำไมไม่ก๊อปปี้จากบ้านเก่าทุกอย่างไปอยู่บ้านใหม่
อืมถ้าก๊อปปี้ทุกอย่างจะไม่ใช่เรื่องทิศอย่างเดียวใช่ไหมคะอาจารย์ลักษณะตัวบ้านอะไรอย่างเงี้ยด้วยอ๋อทิศก่อน
คือเอาทิศก่อน เอาทิศก่อนอันที่สองความลึก
อ๋อ
เอาสองจุดนี้ก่อนแล้วที่เหลือก็จะตามมา
ค่ะ
สิ่งที่ตามมาสิ่งต่อไปที่อาจารย์แนะนำก็คือหิ้งพระควรจะหันออกหน้าบ้าน
อืม
บางคนหลังจากรายการก็โทรถามอาจารย์ทำไมอยู่มันห้าปีสิบปีไม่เคยมีโชคไม่เคยมีลาภเลย
ค่ะ
อาจารย์ถามคุณว่าหิ้งพระคุณหันออกหน้าบ้านหรือเปล่าหันไปทางทิศตะวันออกแล้วหน้าบ้านคุณหันทางทิศไหนล่ะหันทางทิศใต้นี่คือปัญหาของคุณคือเก็บทรัพย์ไม่อยู่
อืม
แต่ปัญหาของคุณมาทุกครั้ง
อืม
ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไร
ค่ะ
อาจารย์ถึงถามว่าจริงๆแล้วทุกสิ่งทุกอย่างในตัวบ้านมีดีและไม่ดีอยู่ในตัวเอง
อืม
อยู่ที่ว่าคุณจะเจอจุดไหน
ค่ะ
ในตัวบ้านนะครับอาจารย์จะเรียนให้ทราบนะครับว่าไม่ใช่ผิดทั้งหมดและก็ไม่ใช่ถูกทั้งหมด
อืม
ในตัวบ้านมีทั้งดีแล้วก็ไม่ดีบางคนตกใจว่าโหอาจารย์อาจารย์ชอบยกตัวอย่างบ้านทิศทางทิศเหนือทางทิศตะวันออกและทิศใต้เนี่ยทำไมมันต่างกันเป็นเพราะอะไรอยู่ที่ทัศอยู่ที่ทิศทางของลม
ค่ะ
อาจารย์ถึงจะยกตัวอย่างนะครับในประเทศไทยเนี่ยลองสังเกตตั้งแต่มกราจนถึงธันวาเนี่ยคนทุกภาคเลยจะไปเที่ยวทางเหนือเนี่ยโดยเฉพาะเจาะจงที่จังหวัดเชียงใหม่หรือเชียงรายเนี่ย
ค่ะใช่
เราไปเดือนไหนกันก็คือตอนปลายปี
อืม
เราก็ลองดูปลายปี
ปลายปีก็เอาต้นปีนิด
ใช่ก็คือธันวาพฤศจิกธันวาแล้วก็มกรา
ๆค่ะ
นะครับก็ลองสังเกตดูว่าทำไมถึงธุรกิจทางภาคเหนือถึงจะดีตอนปลายปีแล้วที่เหลือไม่มีใครพูดถึง
อืม ค่ะ อืมค่ะ
นะครับ
ค่ะคุณผู้ชมคะในช่วงหน้านะคะเราจะมาเจาะลึกกันว่าทิศไหนเป็นทิศที่ดีที่สุดที่จะมีเงินเข้าแล้วก็ทิศไหนจะเก็บเงินได้ดีที่สุดค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะที่กำลังจะสร้างบ้านหรือว่ากำลังจะตัดสินใจซื้อบ้านอย่าพลาดรายการวันนี้เลยนะคะในช่วงนี้เราพักกันสักครู่ค่ะ